สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ Exclusive Motor นะครับ วันนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับ วันนี้เป็นเรียกว่าไม่ได้รีวิวเฉพาะเจาะจง เพราะวันนี้เนี่ยเป็นช่วงเติมของนะวันนี้เรามีของเติมเข้ามาที่โชว์รูมวันนี้เนี่ยเข้ามาเป็นชุดเลยนะ ชุดใหญ่เลยเนี่ยประมาณ เจ็ด คันนะ แต่ว่าเป็นรถที่เรียกว่าตลาดเรียกร้องเลย เรียกร้องขอชีวิตเลยนะแล้วเดือนนี้เนี่ยรถกลุ่มกระบะสี่ประตู กลุ่ม พี พี วี นะเราขายดีมาก นี่จะทำงานเป็นวีคสุดท้ายแล้วเรายังเติมของเข้ามาไม่หยุดนะครับ วันนี้เรามาดูกันวันนี้มีอะไรกันบ้างนะวันนี้เนี่ยเห็นเลยตัวนี้หน้าหล่อๆสองคันนี้นะครับเนี่ยเรามี Ranger เข้ามาด้วยเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วเป็น Ranger โฉมปัจจุบันเลยนะ เป็นโฉมปัจจุบันปี สองพันสิบแปด ทั้งคู่นะเป็นตัว Hyryder นะครับทั้ง สองตัวนี้ได้หน้ากระจังใหม่ด้วย ตัวสีขาวนี่สวยแจ่มเลยนะ มีชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลย สวยเท่และมีสติกเกอร์คาดรอบคันด้วยนะสภาพดีนะคันนี้วิ่ง ห้าหมื่นกว่าโลเองนะตัวนี้รีบมาจองเลยคันนี้เท่สุดๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี พี พี วี นะอีกเป็นชุดเลย พี พี วี แล้วก็มี Pajero Sport นะตัวนี้เป็นสีดำตัวนี้เป็นขับสี่ด้วยนะ Pajero Sport ขับสี่เท่ๆคันนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด เหมือนกันรถสวยแจ่มนะรีบเข้ามาจับจองนะครับแล้วก็รถเจ้าตลาดเลยตัวนี้ขายดีสุดๆเดือนนี้เติมกี่คันก็หมดนะครับ Fortuner นะยอดฮิตเลยคันนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะรีบเข้ามาเลยนะครับ สองพันสี่ ขับสองนะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในตระกูล Fortuner ทุกคันทุกรุ่นเลยก็คือตัวนี้แหละ สองจุดสี่ ขับสอง รีบเข้ามาจับจองนะครับเปิดมาไม่ถึงล้านเอางี้แล้วกันขายง่ายๆนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว D-Max ตัวนี้เป็น สี่ ประตูออโต้ตัวท็อปเลย สามพัน นะ Z Prestige นะตัวนี้เนี่ยมากี่คันก็หมดพบตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช้งานในเมืองสะดวกนะครับตัวรถเนี่ยวิ่งมาไม่เยอะอยู่ประมาณแสนเดียวนะตัวนี้ไม่ต้องดาวนะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องดาวเลยคันนี้ผมบอกให้เลยจัดได้เต็มจริงแล้วก็เป็นรถที่ราคาไม่ตกใช้คุ้มค่ามีกี่คันมาก็หมดทุกคันอันนี้รีบเข้ามาจับจองนะครับเดือนนี้ยังเหลืออีกไม่กี่วันโปรยังมีอยู่นะตัวนี้โปรขับฟรีเก้าสิบวันยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ Pajero Sport สีขาวตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นตัวขับสองนะเป็นตัว จี ที เหมือนกันเป็นตัว จี ที แต่ขับสองนะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้สวยสวยกิ๊บเลยสีโดนด้วยสีขาวรถกลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าเก็บงานนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะหรือบางคันเนี่ยล้างล้างตั้งล้างขัดได้เลยนะรถเจ้าของมือเดียวทั้งหมดลองรีบเข้ามาจับจองนะครับสุดท้ายนะตัวนี้จะเป็นตัว Vigo นะต้องบอกไฮไลท์เลยคันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้ร้อนๆเลยนะครับเนี่ยช่วงล่างแต่งไปเนี่ยเพียบเลยนะเอาไว้ลุยได้เครื่อง สามพัน ตัว G ออโต้ โฟร์ wheel ต้องบอกว่าหาโคตรยากนะ และสภาพแบบนี้หาโคตรยากจริงนะ ไมล์วิ่งแสนเดียวนะ รถปี สองพันสิบสี่ สวยกริบเลยนี่ดูช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยนะทำมาใหม่หมดเลยนะ พร้อมยางยางใหม่กริบดูเลยดูดูช่วงล่างนี่ทำใหม่หมดนะ ทั้งหน้าทั้งหลัง นี่หมดไปเจ้าของเดิมก็บอกขายไปก็เสียดายนะ นี่สามแสนน่ะช่วงล่างอย่างเดียวก็สามแสนร่วมสามแสนได้นะครับ สวยกริบเลย อยากให้ดูสภาพข้างในด้วยสภาพข้างในสวยกริบ นะครับดู ดูดิ สภาพแสนเดียวจริงๆ ไม่สภาพนี้บอกให้เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะขายดีหรือไม่ขายดีหรือจะเก็บเอาไว้ใช้เองนะคันนี้สวยจัดสวยจัดมากนะเจ้าของเดียวรักษาดีมากนะให้ดูเลยนะสภาพกริบสุดๆอันนี้เขายกเบาะขึ้นนะสภาพก็เนี่ยผมว่าสวยสวยสวยมากเลยอะคันนี้เดี๋ยวผมดูอยู่ว่าขายดีเปล่าหรือจะเอาไว้ใช้ออกทริปเองนะสวยนี่มี roll bar มาให้ด้วย นะคันนี้บอกให้เลยออกห้างเป็นล้านนะคันนี้รถเมื่อกี้ลองขับดูแล้วรอบหนึ่งขับโคตรดีเลยว่าจะเก็บเอาไว้ใช้เองดีหรือเปล่านะอันนี้เอาเป็นว่าเนี่ยเป็นแก๊งรถเข้าใหม่เลยนะครับบางคันเนี่ยอาจจะเรียกว่าจองมาก่อนดีกว่าถ้าไม่จองก็ไม่ทันผมบอกให้เลยอย่างพวก Ranger เนี่ยขายดีมากเนี่ยคันนี้ผมผมว่าไม่ต้องรอเลยคันนี้แจ่มมากคันนั้นก็สวยนะเนี่ยสีเดิมหมดเลยอ่ะกิฟทั้งคันเลยอ่ะไม่ต้องทำอ่ะคันนี้ไม่ต้องทำสีเลยผมบอกให้เลยเนี่ยสวยสวยมากสองคันนี้ผมว่าแป๊บเดียวใครเป็นแฟน Ranger อยู่นะแฟนพวก พี พี วี กลุ่ม พี พี วี อยู่นะรีบเข้ามาเลยนะครับไอตัว Pajero มีทั้งขับสี่มีทั้งขับสองนะ D-Max ก็บอกได้เลยเป็นตัวท็อป สามพัน ออโต้ด้วยนะแล้วก็ Fortuner นี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นสินค้ายอดฮิตอยู่แล้วนะก็วันนี้เนี่ยมาอัปเดตดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเป็นรถทั้งหมดประมาณเจ็ดคันที่เพิ่งเข้ามานะแต่ยังเติมไม่หยุดอาทิตย์หน้าเติมอีกนะ เราไม่หยุดที่จะซื้อรถคุณภาพดีให้กับลูกค้านะครับก็ถ้านึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนะครับรีบเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ พี พี วี นะก็จะมีโปรโมชั่นให้อยู่ด้วยนะมีแถม Fixman รับประกันสองปี สองหมื่น โลให้ด้วยนะแล้วก็พวกตระกูล D-Max ที่เป็นสี่ประตู นะตัวนี้ผมมีให้ขับฟรีเก้าสิบวันอยู่นะรีบเข้ามาจับจองนะครับก็วันนี้คร่าวๆแล้วกันนะถือว่าแนะนำรถที่เข้าใหม่กันนะครับนึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนะครับนึกถึง Exclusive Motor มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ